ย่างไปเบิ่งก่อนนะ มันทางไปไสหนอนี่
เดินจงกรม
ไปเบิ่งก่อนนะ มันไกลปานใด ย่างไปนำกันนี่ล่ะ บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดทางหม่องย่างจงกรมเพิ่นบ่ มาอิหยังก็ คันไฟมานี่เรียบร้อยเด้อเด้นี่เนาะ
โอ้ ไหม้หมดเลย ไฟมา ทางลัดนี่
ทางออกไปทุ่งนาตัวนี้ เสียงรถแล่นมาน่ะ ย่างก่อน ย่างก่อน ผมสิถ่าย อ้อมวัด ไกลเติบอยู่ได้ย่างมานี่ ประมาณ 500 เมตรได้แล้วมั้งนี่ โอ้ เป็นทางอ้อม อ้อมป่าอ้อมวัด นี่ มาโผล่หม่องนี่แล้วนี่ นี่เลย โอ้ย มาออกหม่องเก่าหม่องรถคันนี้จอดนี่ โอ้ มาออกหม่องนี่พอดี ปูน บ่อนรถหมู่เฮาจอดอยู่ปูน โอ้ ต้นหมากม่วงบ่นี่
หนึ่งหม่อง